สวัสดีครับ พบกับผม เอกร้านแบงค์นาฬิกาครับ กับ แกะกล่องรีวิวในวันนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย อาจจะมา ช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึง และ มาไม่ครบ เหมือนเหมือนท่านอื่นเขานะครับ แต่ ก็ มาแล้วนะฮะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ตัวข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นรุ่น จี บี ดี เอช หนึ่งพัน นะครับ ตัวเนี้ย บอกเลยตอนเนี้ยเป็นกระแส ฮอตฮิตมากๆนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง เอาเป็นว่า ขายดีสุดๆ จนต้อง เอาของไม่ครบมารีวิวให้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 ลูกค้าดูนะครับ ให้ทุกท่านชมกันนะฮะ อ่ะ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็มีอยู่สองสี ก็รีวิวกันสองสีแบบนี้เลยนะครับ <coughs> เริ่มกันเลยสำหรับ จี บี ดี เอช พัน เนี่ยนะครับ ตัวกล่องด้านนอกนะฮะ กล่องครอบด้านนอก มาแบบนี้เลย นี่ สมมุติว่าเป็นสีดำก็มาแบบนี้เลย ด้านนอกก็จะเป็นรูปสีดำล้วนอย่างนี้เลย เป็นดำ สายขาวก็จะเป็นสีดำสายขาวแบบนี้เลยนะครับ ตัวกล่องด้านนอกนะฮะ แล้วก็ทั้งหมดจริงๆแล้วในซีรีส์นี้ ออกมาพร้อมกันทั้งหมด สี่สีนะครับ จะเป็นเทาล้วนแล้วก็แดงล้วนอีก นะครับ อย่างละ อีกสองสีนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมมีอยู่ในมือคือสองสีนี้เลย ดำล้วนกับดำขาวนะครับ เรามาดูที่ดำล้วนกันก่อนนะฮะ ดำล้วนเนี่ยมาในซีรีส์ จี บี ดี เอช พัน หนึ่ง ดี อาร์ นะครับ นี่คือสี หนึ่ง ดี อาร์ คือสีดำล้วนนะครับ กล่องภายนอกกล่องครอบมามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ สวยหรูอลังการมากนะครับ มีข้อบ่งใช้อยู่ตรงนี้นะฮะ จี พี เอส Heart Rate นะครับ Smartphone Link นะครับ Dual Charging นะครับ ประมาณนี้ ส่วนกล่องด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงามครับ นะฮะ <coughs> เปิดขึ้นมาเลยนะฮะ เปิดขึ้นมาเราก็จะเจอ หนึ่งนาฬิกาภายในนะครับ แล้วก็ ตัว ฟังก์ชันต่างๆที่เขาเขาเขา นำเสนอเราอะนะฮะ ผมขอแกะขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ ปุ๊บก็ให้พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ ถุงผ้า นะครับ กล่องได้กล่องด้านในเนี่ยก็จะมีตัวนี้ นะฮะ ว้าว นี่คือสายชาร์จนี่เห็นไหมฮะสายชาร์จแบบ ยู เอส บี ชาร์จนะครับ แล้วก็ Warranty Card International นะฮะ คู่มือ นะครับ โอ้ เหมือนเดิมนะครับคู่มือหนาๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีภาษาไทยอีกเช่นกันนะครับและนี่ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ นี่ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ เก็บก่อนเก็บก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ที่บอกกันตรงๆว่า สุดแล้วอะ สุดจริงๆสำหรับใครที่ใช้ สมาร์ทวอทช์หรือนาฬิกาสำหรับการออกกำลังกายนะครับ ตัวเนี้ย ผม บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ เพราะว่าอะไรฟังก์ชันต่างๆของ ของคำว่า G-Shock เนี่ยมันถูกจับมารวมกับ สมาร์ทวอทช์นะฮะแล้วก็นาฬิกาสำหรับ ผู้ที่ ชอบออกกำลังกาย adventure นะฮะแม่งเด็ดครับต้องบอกว่าเด็ดสุดนะฮะเอาละครับ ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นเรามาดูฟังก์ชันกันง่ายๆก่อนนะครับตัวนี้นะฮะ ที่เขาบอกว่า dual charge ก็คือหนึ่งมันเป็นพลังงานแสงครับชาร์จด้วยแสงได้นะครับนี่ส่องแบบนี้อย่างสมมุติว่าเนี่ยอันนี้โคมไฟที่ผมไอ้นี่อยู่นะครับผมสะท้อนให้ดูนะฮะ อ่าอย่างเงี้ยก็ได้ได้รับการชาร์จแล้วนะครับ หรือ บางท่าน ดีหน่อยก็คือ ไว้กลางคืนท่านพักผ่อนท่านก็เสียบชาร์จก็จะเป็น dual charge ก็ ยู เอส บี ชาร์จตัวนี้นะครับ เข้ากับ เข้ากับตัวนี้นี่นี่ อันนี้ช่องชาร์จนะครับช่องชาร์จ นี่เห็นไหมฮะ dual charge มันก็จะมากับตัวนี้นะครับนี่อยู่เป็น ยู เอส บี charger ทั้งหมดก็ได้ สอง ชาร์จได้สองเวอร์ชันนะครับ โอเค นะฮะส่วนตัวนี้เนี่ย ฟังก์ชันหลักๆเลยเนี่ย ความพิเศษของมันเพิ่มขึ้นมาคือ มันวัด heart rate ได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยฮะ อันนี้คือที่ชาร์จตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์วัด heart rate การเต้นของหัวใจของเราได้นะครับ ก็ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ครับ อธิบายอย่างนี้ฮะคือเวลาเรา วัด heart rate เนี่ย ก็คือการเต้น หัวใจของเราเนี่ย สมมุติว่าเราไปวิ่งนะครับแล้ว หัวใจมันบีบรัดตัวนั่นแหละครับคือการวัด heart rate นะฮะ มันก็จะแจ้งเตือนเราได้ทั้งบน ข้อมือเราหรือนะครับมันเก็บประมวลผลทั้งหมดนะครับแล้วพอเราเอา สมาร์ทโฟนของเรานะครับเชื่อมต่อกับ ข้อมือนี้ ผลประมวลที่อยู่ในเครื่องมือเครื่องเอ่อเครื่องข้อมือเราเนี่ยมันก็ไปประมวลผล แล้วก็แจ้งบน สมาร์ทโฟนเราได้นะครับ ท่านจะรู้เลยว่า วันนี้วิ่งไปกี่กิโล heart rate ท่านอยู่ในระดับไหนนะครับประมาณนั้นเลยจริงๆนะครับและที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะฮะ ว่าตัวเนี้ย มันอยู่ได้กันแบบ เกือบถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะถ้าถ้าในการชาร์จหรือว่าการในนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง มันมีขนาดแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็การใช้งานของเราถ้าเราไม่ประมวลผลนานเกินไปนะครับคือไม่จับ การประมวลผล ก็อยู่ได้นะครับยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนนะครับ เอาละก็ โอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะโม้ยังไงนะฮะแต่บอกเลยว่า สำหรับ ท่านที่ หานาฬิกา สำหรับ ออกกำลังกายนะครับ จับการเต้นของหัวใจ นะฮะก็ต้องเรือนนี้แหละครับ คุ้มคุ้มจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเข้ามาอีก เอ่อเยอะมากๆนะครับมี จี พี เอส Twin เอ่อต้องบอกว่าเซ็นเซอร์ หลายๆอย่างถูกเอามารวมไว้อยู่ที่นี่นะครับ ก็ไม่รู้จะโม้ยังไงอะครับแต่ก็อยากจะบอกว่า มันโคตรสวยนะครับสวยจริงแล้วก็ไม่ได้หนักมากมายนะฮะเราลองผมขอลองเทียบกับตัว ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ ของผมที่อยู่ในข้อมือก่อนนะฮะ นี่ คุณดู นะครับคุณดูนะครับ มันไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารสักเท่าไหร่นะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีนะครับไม่หนักเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เบาเกินไปทำให้เราไม่โหวงนะฮะ นะครับตามนี้เลยนี่เลยอ๋อ นี่ตัวสีดำเนาะ ตัวสีขาวมาให้ดูหน่อย นี่ครับ นี่ สีขาวนะนี่เปิดกล่องมาก็ด้านในจะเป็นเหมือนกันครับ นี่เห็นไหมฮะ จี พี เอส Heart Rate Smartphone Link นะครับ Water ยี่สิบ บาร์ก็คือ สองร้อย เมตร กันน้ำลึก สองร้อย เมตรนะครับ นี่คือสีขาวอ่าดำขาวนะฮะ นะฮะ หน้าจอมันใหญ่ เวอร์วังอลังการมากจริง มองในระยะห่างหนึ่งเมตรยังเห็นน่ะ ผมคนตาไม่ดีอ่ะ สายตาสั้นนะ มองในระยะหนึ่งหนึ่งเมตรอ่ะ ก็ยังเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ นี่อันนี้จะเป็นสีขาวอ่าดำขาวคุณก็จะเห็นนี่ ชัดๆเลยอ่ะ อันเนี้ย ผมบอกเลยว่า สุภาพสตรีก็ใส่ได้ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้เลยจริงๆ นะ เราดูเราเอาขอขอกดไฟหน่อยปุ๊บ นี่ คุณดู ความสว่างของหน้าจอมันสว่างมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ ฟังก์ชันต่างๆ พับ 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 เนาะอันนี้ heart rate นะครับ นี่ สวยงาม มากๆ เนี่ย นี่กดเข้า heart rate ก็เข้าโหมดแล้ว เห็นไหมเนี่ยเซ็นเซอร์ทำงานแล้วเห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ทำงาน แต่เอาเป็นว่าผม ยังไม่ใช้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะ <laughs> อย่าไปสนใจมันนะครับ อันนี้เป็นของ อ่า นี่ ประมาณนี้เลยจริงๆ สวยงามมากๆ นะ โอ้ โอเค ตามนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วอ่ะ เพราะว่ามาหลังเขา แล้วจะมารีวิวทับเขามันก็ไม่ใช่อ่ะนะ ก็เอาเป็นว่าตามนี้ครับ ผมเพิ่งจะได้มาสองสีนี้กับมือ นะฮะ ก็เอามารีวิว เอาแบบบ้านๆ ตามนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อแบงค์นาฬิ แบงค์นาฬิกาได้นะครับ นะครับ แล้วยังไงฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดถูกใจ กดติดตามผมได้เลยบนช่อง YouTube นี้นะครับ สวัสดีครับ